ไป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 ขึ้นขึ้น โอ้ลิศปีนเก่งว่ะ เออปีนเก่งปีนเก่ง ไป อ่ะเลือกเลือก กอดอกด้วยหนึ่งสองสามวู้ โหเก่งว่ะ เก่ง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 อ่ะไปไปไป โอ้เก่งอ่ะโหลิศเก่งว่ะ ไปวิ่งเดี๋ยวเขาไปสไลเดอร์แล้วปะ เอาไปสไลเดอร์ อ่ะปีนปีนปีน เอาปีนฮึบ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  ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปเก่งเก่งขึ้นเหยียบสีขาวก่อนสิเหยียบสีขาวเออแบบพี่เขาอะน่ะ ไป เอามานั่งลง ว้าว โอ้โหมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย high five high five อ๋อ high five high five โอ้ high five high five